สวัสดีเพื่อนๆชาว StepPLAY ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเรียววันนี้นะครับ ผมก็จะมากับการรีวิวมือถือตัวใหม่นะครับนี่คือ Honor Play นั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ของมันไม่ได้อยู่กับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังดีกว่า คือเรื่องเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคนรู้จักคลองแสนแสบไหมครับไอคลองที่มีน้ำสีดำๆเหมือนน้ำซุปในชาบูครับ ทีนี้นะครับผมก็เลยใช้เจ้าคลองนี้ฮะเดินทางสัญจรนะซึ่งระหว่างที่ผมกำลังเดินลงจากเรือนั้นไอ้เจ้าสมาร์ทโฟนของผมนะฮะมันก็ได้ลาจากผมโดยการลงไปในน้ำทีนี้ทำไงล่ะครับทำใจสิครับแต่อย่างที่เรารู้กันนะฮะว่าตอนนี้โทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนนั้นเป็นปัจจัยที่ ห้า ในการดำรงชีวิตประจำวันไปแล้ว ทีนี้ไม่มีครับมันเกิดอะไรขึ้นฮะหนักเลยครับทีนี้หนึ่งเลยเล่นเกมไม่ได้นะครับสองนี่เหงาเลยครับ เวลาที่อยู่บนรถเมล์นะฮะคนอื่นเขาก็จะหยิบมือถงมือถือเข้ามาเล่นใช่ไหมฮะเรานี่ไม่มีเหงาเลยฮะคือไม่สามารถดูไลฟ์ของ StepPLAY ได้นะครับแล้วก็ดูไลฟ์ บี เอ็น เค ไม่ได้ด้วย และที่หนักไปกว่านั้นนะฮะคือติดต่อใครไม่ได้เลยครับ ทีนี้ครับวันต่อมาผมก็นัดคุยงานกับกบนะครับเออไม่ไม่ใช่กบนี้นะฮะคืออีกกบหนึ่งซึ่งผมนัดกับกบที่ซีคอนศรีนครินทร์นะฮะทีนี้ครับพอไปถึงกบก็ใส่ใหญ่เลยฮะคุณเดลทำไมติดต่อไม่ได้เลยเนี่ยผมมานั่งรอคุณตั้งนานแล้ว ผมก็เลยเล่าให้กบฟังครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสมาร์ทโฟนของผม ซึ่งกบก็บอกว่าโอเคคุณไม่เป็นไรซื้อใหม่ก็แล้วกัน ซึ่งผมก็เลยแอบบ่นกับกบไปหน่อยๆครับว่าเออคือคุณเข้าใจไหมว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยมันก็เหมือนกับคู่หูของเรานะ มันก็จะต้องตอบสนองไลฟ์สไตล์ของเราในทุกฟังก์ชันที่มันเป็นไปได้ ไม่ใช่เครื่องนู้นขาดอันนั้นเครื่องนั้นขาดอันนี้ แล้วผมก็อยากจะบอกอีกว่าไอ้มือถือสมัยนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะแข่งกันราคาสูงไปขนาดไหน นี่ผมบวกอีกนิดหน่อยนี่ซื้อมอไซค์มาขับวินได้เลยเนี่ยทันใดนั้นนะครับกบก็หันไปล้วงของในกระเป๋าฮะแล้วก็หยิบเจ้ากล่องใบหนึ่งขึ้นมาวางบนโต๊ะ บนกล่องนะฮะเขียนชื่อแบรนด์ว่า Honor ซึ่งตอนนั้นนะผมก็คิดในใจกบมึงเอาของลูกค้ามาขายกูเลยใช่ไหมเนี่ย ผมก็เลยตีเนียนครับตัดบทสนทนาบอกว่าเออที่คุณเรียกผมมาวันนี้เนี่ยคุณต้องการจะคุยงานไม่ใช่เหรอ กบก็เลยบอกว่านี่แหละงานที่ผมจะให้คุณทำในวันนี้ คือการรีวิวมือถือเครื่องนี้ ซึ่งเจ้ามือถือเครื่องนี้ก็คือ Honor Play ที่มาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดสาม นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบคูณสองพันสามร้อยสี่สิบ ใช้ระบบปฏิบัติการ Android แปดจุดหนึ่ง มาพร้อมกับ ซี พี ยู Kirin เก้าเจ็ดศูนย์ RAM สี่ กิก ความจุอีก หกสิบสี่ กิก และยังสามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้อีกด้วย บอกเลยว่าตอนแรกที่ผมเปิดกล่องมันขึ้นมาเนี่ย ผมรู้สึกตั้งแง่กับมันมากเลยด้วยหน้าจอที่มันมีรอยแหว่งข้างบนเนี่ยนะ ซึ่งบอกตรงๆนะผมก็ไม่เข้าใจว่าจะทำให้มันแหว่งขึ้นมาทำไม บวกกับชื่อแบรนด์เองที่ผมเองก็ไม่ได้รู้จักมักจีอะไร จึงทำให้ผมนั้นรู้สึกหนักใจที่จะรีวิวมือถือเครื่องนี้ ตอนนั้นเนี่ยในใจผมคิดแล้วว่าถ้ามันไม่ดีจริงนะ ผมจะสาปส่ง และด้วยไลฟ์สไตล์ของเราที่เป็นคนเล่นเกมนะฮะการที่จะทดลองว่าเครื่องนั้นเจ๋งแค่ไหนมันก็ต้องเล่นเกมถูกต้องไหมครับ อยากจะบอกว่าไอ้เจ้าเครื่อง Honor Play เนี่ยนะฮะมันเล่นเกมได้ลื่น มากๆเลยครับ ซึ่งสาเหตุที่มันเล่นเกมได้ลื่นขนาดนั้นนะครับ เป็นเพราะว่า Honor Play นะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี จี พี ยู Turbo ซึ่งเป็นนวัตกรรมในการประมวลผลกราฟิกที่ล้ำสมัยถูกออกแบบมาเพื่อส่งมอบประสบการณ์ของการเล่นเกมบนอุปกรณ์เคลื่อนที่อันยอดเยี่ยม มาพร้อมกับ Smart Feature อีกมากมายที่นำระบบ เอ ไอ มาใช้ในการเล่นเกม และในการทำงาน ซึ่งไอ้เจ้าเทคโนโลยี จี พี ยู Turbo เนี่ยนะครับ เป็นการผสมผสานการทำงานของฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการประมวลผลกราฟิกแบบก้าวกระโดด ซึ่งช่วยในการสนับสนุนในการทำงาน และการปฏิบัติการและยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่อีกด้วย ดังนั้นเนี่ยจึงช่วยส่งเสริมประสบการณ์การเล่นเกม ประสิทธิภาพในการประมวลผลกราฟิกเนี่ยได้รับการปรับปรุงให้เพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วยให้เราเนี่ยเล่นเกมได้เต็มค่า frame rate นั่นเองนะฮะและนอกจากนั้นนะการทำงานรวมกันระหว่างฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์เนี่ยยังช่วยทำให้เจ้า Honor Play เนี่ยประมวลกราฟิกได้รวดเร็วเป็นพิเศษ และยังลดปริมาณการใช้พลังงานลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน หลังจากที่ผมเล่นเกมอย่างเต็มอารมณ์ไปสักพักเนี่ยนะครับ ผมก็เลยบอกกับกบว่าเฮ้ยกบผมอยากจะลองใช้กล้องดูหน่อย คือเราเนี่ยมันเป็นสายยูทูบเบอร์ใช่ไหมการที่เราจะออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็ต้องมีกล้องมือถือที่ดี ในการที่เราจะออกไปถ่ายงาน เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไม่ต้องพกกล้องตัวใหญ่ออกไปทำงาน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยออกจากร้านอาหารแล้วก็ไปถ่ายงานรอบๆในซีคอนนั่นเอง อยากจะบอกว่าเจ้า Honor Play นะครับมาพร้อมกับกล้องหลังคู่ สิบหก ล้านพิกเซล แล้วก็ระบบ เอ ไอ ที่ช่วยในการถ่ายภาพด้วยนะครับ กล้องหน้าเนี่ยก็มีถึง สิบหก ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งไอ้เจ้า เอ ไอ ที่มากับเจ้าตัวกล้องเนี่ยเวลาที่เราเอามือถือไปถ่ายรูปอาหารนะครับ เจ้า เอ ไอ เนี่ยก็จะบอกเลยว่านี่คือรูปอาหาร แล้วเวลาเราถ่ายรูปออกมาเนี่ยฮะ มันก็จะได้ภาพที่สวยสดงดงามทำให้อาหารนั้นดูน่ากิน หรือถ้าเราเอากล้องเนี้ยไปจ่อที่หน้าคนนะครับ ไอ้เจ้า เอ ไอ นี่ก็จะบอกเลยว่าเรากำลังถ่ายคนอยู่ แล้วมันก็จะทำการปรับรูปภาพให้เรานะฮะมีความชัดหน้าเบลอหลังเนี่ยได้อย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียว แล้วเมื่อผมลองเอาไปถ่ายวิดีโอนะครับ ก็รู้สึกว่ามันให้ภาพที่สวยมากๆเลยฮะ เรียกว่าสำหรับยูทูบเบอร์น้องๆที่กำลังเริ่มต้นเนี่ย เจ้าเครื่องนี้เนี่ยจบเลย เครื่องเดียวเนี่ยจบเลยจริงๆ ทีนี้เนี่ยเรามาพูดกันถึงข้อดีข้อเสียของไอ้เจ้า Honor Play เครื่องนี้กันเลยดีกว่า ข้อดีอย่างแรกเลยนะฮะ ก็คือเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันเท่ เท่มาก เท่มากจริงๆนะ ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่ามันเป็นมือถือที่โคตรเท่เลยสำหรับเจ้าเครื่องนี้เนี่ยครับ เรียกว่าจอเนี่ยสวยสดงดงามมากๆนะฮะ ก็เรียกว่าไม่ได้ทิ้งรุ่นเรือธงของแบรนด์อื่นเลย ส่วนที่สองที่เจ้าเครื่องนี้น่าสนใจนะ ก็คือมันถ่ายรูปได้สวยมากๆ เรียกได้ว่าถ้าสมมติว่าคุณไปเที่ยวกับเพื่อนๆตามที่ต่างๆเนี่ย สามารถใช้เจ้ากล้องตัวเนี้ย ถ่ายรูปได้ดีเลยทีเดียว ซึ่งผมคิดเลยว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆของคุณเนี่ยนะครับ ได้รู้ว่าคุณได้ใช้มือถือเครื่องนี้เนี่ย เวลาที่เขาถ่ายรูปกันเนี่ย ผมพูดได้เลยว่าเขาจะถามหาเจ้ามือถือเครื่องนี้อย่างแน่นอน และข้อดีอีกข้อหนึ่งสำหรับเกมเมอร์พวกเรานะ ก็คือมันเล่นเกมได้ลื่นมากๆ ลื่นจริงๆนะฮะ หน้าจอใหญ่ๆของมันเนี่ยทำให้เรารู้สึกเล่นเกมได้อย่างเต็มไม้เต็มมือเต็มจอนะฮะ โดยเฉพาะเล่นเกม Survival อย่าง พับ จี Mobile นะฮะ เวลาที่ประทะกันเนี่ยเรียกว่าไม่มีกระตุกเลยนะฮะ ซึ่งถ้าสมมติเราเล่นเกมเซิร์ฟเวอร์แล้วมีช่วงที่กระตุกเนี่ยอยากจะบอกว่ามันน่าหงุดหงิดมาก ซึ่งตอนที่ผมได้ทำการทดสอบเจ้าเครื่องนี้นะครับ มันไม่พบว่ามันกระตุกเลยนะครับ ในเวลาที่ปะทะกันนะครับ นี่ขนาดผมใช้ Wi-Fi ที่แชร์จาก hotspot เจ้ากบนะฮะ ไม่ได้ใช้ Wi-Fi หลักหรือว่าไม่ได้ใช้ สี่จี ส่วนข้อเสียของมันนะฮะ จากที่ผมได้เห็นหลังจากที่ผมจับมันได้อยู่ไม่นานเท่าไหร่นะฮะ ผมรู้สึกว่าไอ้เจ้าหน้าจอที่แหว่งด้านบนเนี่ยฮะ มันไม่ใช่ปัญหาในการเล่นเกมเลยฮะ เพราะว่าเวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยนะครับ ไอ้ตรงส่วนที่แหว่งไปเนี่ย มันจะไม่แสดงผลนั่นเองนะฮะ แต่ว่าด้วยหน้าจอของมันที่โค้งมนเนี่ยนะครับ มันก็จะมีบางเกมที่อาจจะไม่ได้รองรับ Full View นะทำให้ส่วนมุมทั้งสี่มุมเนี่ยมันแหว่งหายไปนะฮะ ซึ่งตอนเล่น พับ จี เนี่ยก็จะมีส่วนมุมขวาที่แผนที่นั้นแหว่งไปนิดหน่อยนะฮะ แต่สำหรับเกมบางเกมที่เขารองรับ Full View เนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่ปัญหาเลยครับ เพราะว่าไอ้หน้าจอส่วนนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าเขาก็จะขยับหน้า interface จนแบบมันพ้นเจ้าไอ้มุมมนๆเนี่ยไปนะฮะ ซึ่งถ้าใครไม่ได้ซีเรียสมากนะ ก็บอกเลยว่าไม่ไม่ติดปัญหาอะไรนะฮะสำหรับคนที่กลัวว่าถ้าเล่นเกมแล้วแบบจะกดซื้อ item ไม่ได้ มันจะติด มันจะไปบังหน้า interface อันนี้หมดปัญหาครับ ไม่มีฮะ ส่วนข้อเสียของมันอีกข้อนึงที่ผมเห็นเลยนะฮะ ก็คือสำหรับเกมบางเกมที่ล็อกปุ่มอนาล็อกในการเดินนะฮะ ด้วยความที่เจ้านี้นะครับ เครื่องใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็หน้าจอส่วนบนเนี่ย มันไม่ได้แสดงผลในตอนเล่นเกมนะ ไอ้ส่วนที่มันแหว่งไปนั่นแหละ เลยทำให้ไอ้เจ้าปุ่มอนาล็อกเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไกลมือไปนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็แก้ปัญหาได้ด้วยการกลับหน้าจอนั่นเองนะฮะ มันก็จะทำให้ใกล้มือขึ้น อันนี้ก็ผมก็รู้สึกว่าเป็นข้อเสียข้อหนึ่งนะครับ แต่ถามว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ขนาดนั้นไหม ส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่ขนาดนั้นนะ มันก็ดูเป็นเรื่องหยุ่มหยิมที่ผมรู้สึกขัดใจนิดหน่อยแค่นั้นเอง แต่ถามว่าสำหรับเจ้าเครื่องนี้เป็นยังไงบ้าง บอกเลยผมพูดว่ามันโดนมากๆเลยครับ แล้วเจ้ามือถือเครื่องนี้นะครับ ยังไม่ได้เปิดตัวในไทยนะฮะ แล้วก็คาดว่าเมื่อเข้าในไทยแล้วราคามันก็อยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆแค่นั้นเองนะครับ จากที่ได้ยินมานะ ซึ่งราคาระดับนี้ แล้วก็บวกกับสเปคประมาณนี้ ผมคิดว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยครับ และนี่ก็คือความรู้สึกของผมคร่าวๆหลังจะได้จับเจ้าตัว Honor Play นะครับ อาจจะเป็นวิธีการรีวิวที่ผิดเพี้ยนขนบไปสักหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ และผมจะขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ ถ้าช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของเรานะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ